สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมตาลาเปาท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวัน พร้อมกับฟุตบอลละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้แม้ว่าวันนี้เนี่ยฟุตบอลทั้งโลกจะหยุดเล่นกันไปเยอะแค่ไหน แต่ผมก็ไม่พลาดที่จะหามาสามคู่จนได้ครับมาคุยกับทุกคนโดยนี้เริ่มต้นคู่แรกในเวลาสองทุ่มครึ่งเราไปที่รัสเซียพรีเมียร์ลีกกันก่อนนะครับไปดูเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กครับทีมจ่าฝูงนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางอูราลทีมอันดับเก้าโดยคนที่เจอมาเกมล่าสุดเป็นทางเซนิตเอาชนะสามประตูต่อหนึ่งครับ ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับเซนิตในสุดยอดเลยนะครับเสมอติดต่อกันมาห้าเกมรวดนะครับล่าสุดเสมอทางอูฟ่ามาศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนทางอูราวเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับล่าสุดแพ้กับทางโซชิมาสองประตูต่อศูนย์ในเกมลีกนะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับวันนี้เซนิตข้างหลังจะมีทางดักลาสซานโตสครับตรงกลางจะเป็นทางมัลคอมโดยหน้าเป้าจะเป็นกองหน้าทีมชาติรัสเซียอย่างอาร์เตมซูบานะครับส่วนทางอูราวเนี่ยข้างหลังจะมีทางเดนิสคูลาคอฟครับตรงกลางจะเป็นทางเปโตรสโบมอลและหน้าเป้าจะเป็นทางนิโคลายโซโลตอฟครับที่ต้องบอกว่าเซนิตหลังจากเบรกนี้นะมากลับมาในผลงานตกลงไปเยอะมากเลยชนะยากเหลือเกินนะครับ ส่วนทางอูราวเนี่ยผลงานกลางๆครับสิบเกมหลังสุดพวกเขาหลุดแพ้แค่สามเกมเท่านั้นแต่ว่าเกมนอกบ้านยังต้องบอกว่าห่วยแตกมากๆเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้เป็นโอกาสดีของทางเซนิตที่จะกลับมาชนะได้สักทีนะผมมองว่าคู่นี้เซนิตจ่าฝูงจะเปิดบ้านตบเอาชนะอูราวไม่ยากครับสองประตูต่อศูนย์ คู่ที่สองเรามาที่เวลาห้าทุ่มตรงยังอยู่ที่รัสเซียพรีเมียร์ลีกนะครับไปดูอาร์เซนอลตูราทีมอันดับเจ็ดวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางรูบินคาซานทีมอันดับสิบห้านะครับโดยเจอกันมาเกมล่าสุดเป็นทางรูบินคาซานเอาชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับอาร์เซนอลตูราเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับล่าสุดแพ้กับทางโอเรนเบิร์กมาสองประตูต่อศูนย์ส่วนทางรูบินคาซานเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับล่าสุดแพ้กับทางคีเรียมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันนะครับในอาร์เซนอลซูล่าตรงกลางจะมีทางเอวานคองกาปั้นเกมโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเยฟกินี่ลุสเชนโกนะครับส่วนทางรูบินคาซานเนี่ย ตรงกลางจะเป็นทางเยฟกินี่มาคอฟครับโดยหน้าเป้าจะห้อยเป็นทางอีวานอิกนาซีเยฟเอาไว้นะครับคือต้องบอกอาร์เซนอลตูราในช่วงหลังเหนียวแน่นนะครับสี่เกมหลังสุดเนี่ยชนะถึงสามภาพรวมถึงต้องบอกว่าดีกว่ารูบินคาซานพอสมควรเลยเพราะรูบินคาซานตอนนี้อยู่ในช่วงห่วยแตกนะครับขนาดว่าเปลี่ยนโค้ชไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่ดีขึ้นสองเกมหลังเนี่ยไม่ชนะใครเลยไม่ชนะแบบยิงไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปนะเพราะฉะนั้นผมมองว่า รูบินคาซานยังไม่ฟื้นครับวันนี้อาร์เซนอลตูราไม่ชื่อชั้นจะดูด้อยกว่าแต่ว่าช่วงตีไก่ง่วงครับรูบินคาซานมันกำลังแย่ผมมองว่าไม่น่ารอดครับผมว่าอาร์เซนอลตูราจะเปิดบ้านเอาชนะรูบินคาซานสองประตูต่อหนึ่งครับ คู่สุดท้ายเราย้ายวิกไปที่ตุรกีซุปเปอร์ลีกกันในเวลาเที่ยงคืนตรงเราไปดูคอนยาสปอร์ทีมอันดับสิบหกนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเฟเนบาเช่ทีมอันดับเจ็ดนะครับโดยเจอมาเกมล่าสุดเป็นเฟเนบาเช่เอาชนะห้าประตูต่อหนึ่งไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับคอนยาสปอร์นี่ไม่ชนะใครเลยนะครับเป็นการเสมอสี่แพ้หนึ่งครับล่าสุดเสมอทางมาลัตยาสปอร์มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางเฟเนบาเช่เนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับเสมอสองแพ้สามกับแย่กว่าด้วยซ้ำนะฮะล่าสุดเสมอทางเดนิสลิสปอร์มาสองประตูต่อสองเราไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันครับ ผมนี่คอนยาสปอร์ข้างหลังตรงกลางจะมีทาง โอเมอร์ซาฮินเนอร์นะครับโดยหน้าเป้าจะห้อยเป็นทางมิริยัตบายิชเอาไว้ส่วนทางเฟเนบาเช่ตรงกลางจะมีมิฮาไซครับโดยหน้าเป้าจะเป็นตัวเก่งอย่างทางเวดัตมูริกี้ครับคุณต้องบอกคอนยาสปอร์แม้ว่าจะไม่ค่อยชนะแต่ก็ไม่แพ้ใครมาสามเกมติดๆแล้วนะฮะแล้วดูแล้วกำลังใจน่าจะยังดีอยู่แล้วก็วันนี้ได้เล่นต่อหน้าแฟนๆตัวเองในสนามตัวเองด้วยน่าจะมีจิตใจที่ฮึกเหิมพอสมควรส่วนทางเฟเนบาเช่เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เขาไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนที่ผ่านๆมาแล้วนะฮะ ตัวหลักก็เจ็บเยอะวันนี้แล้วก็ทีมก็โหช่วงหลังไม่อย่างที่บอกก็ไม่ชนะใครมาห้าเกมเพราะฉะนั้นผมมองว่าคอนยาสปอร์พร้อมกว่าแล้วก็เล่นในบ้านด้วยนะผมมองว่าคู่นี้แม้ว่าคอนยาสปอร์จะชื่อชั้นเป็นรองแต่ผมอยากจะสวนยักษ์ใหญ่อย่างเฟเนบาเช่นะวันนี้ผมมองว่าคอนยาสปอร์ไม่น่าแพ้ครับเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสรุปตาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กจะเปิดบ้านเอาชนะอูราลสองประตูศูนย์ในรัสเซียพรีเมียร์ลีกนะครับคู่ที่สองยังอยู่ที่รัสเซียพรีเมียร์ลีกในอาร์เซนอลตูราครับจะเปิดบ้านเอาชนะรูบินคาซานสองประตูต่อหนึ่งและคู่สตาร์ที่ตุรกีซูเปอร์ลีกครับคอนยาสปอร์จะเล่นในบ้านเสมอกับทางเฟเนบาเช่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเลยลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตร่วมสนุกอะไรกันในการแอดไลน์มาที่แหลดลิชคิลิชนะครับขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะฮะรับรองมีคุณได้อัปเดตสนุกกันทุกวันครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วมาเจอกันใหม่วันนี้ต้าล่าเป้าไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ